การตรวจ Specific IgE Milk ใช้เพื่อประเมินภาวะแพ้โปรตีนนมวัวรวมถึงการแพ้ข้ามกับนมสัตว์อื่นเช่นนมแพะนมแกะและนมควาย การตรวจนี้ช่วยระบุชนิดของโปรตีนที่ก่อภูมิแพ้ได้อย่างจำเพาะทำให้รู้ว่าแพ้ส่วนไหนของนมจริงๆ การตรวจลิตนี้จะบอกได้ว่าแพ้โปรตีนตัวใดและเสี่ยงแพ้ไข้กับนมแพะนมแกะและนมควายหรือไม่ เรายังสามารถระบุการแพ้ต่อผลิตภัณฑ์นมเฉพาะอย่างเช่น F83 เชดดาร์ชีสและ F81 โยเกิร์ต นอกจากนี้การตรวจยังครอบคลุมถึง F288 นมแพะ F290 นมแกะและ F337 นมควาย ผู้ที่แพ้นมวัวบางรายอาจแพ้ข้ามไปยังนมสัตว์ชนิดอื่นได้เนื่องจากโครงสร้างโปรตีนที่คล้ายกัน การตรวจ Specific IgE Milk ช่วยให้การวินิจฉัยและการวางแผนหลีกเลี่ยงอาหารทำได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น การทำความเข้าใจโปรตีนนมที่ก่อภูมิแพ้โดยละเอียดนี้เป็นก้าวสำคัญสู่การจัดการสุขภาพที่ดีขึ้นสำหรับผู้ที่มีภาวะแพ้นม Specific IgE Milk วิเคราะห์ภูมิแพ้โปรตีนนมอย่างเจาะจง